เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่าสร้างเพื่อเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัตินั่นเองนะทุกคน ก็คือจะให้เราสร้างนะทุกคน โอเค แล้วก็สร้างนะทุกคน แล้วมันสร้างยังไงทีนี้ อ้าวอ๋อโอเคอย่างนี้เหรอ ทึบโอเค ทึบวางไป ทึบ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 โอเค คุณได้เสร็จสิ้นการกวดอ่าววิชา ยังอ่านไม่เสร็จเลยนะทุกคน โอเค กลับเข้าสู่บล็อกคืออะไร อ๋อ คือเราต้องสร้างบ้านเพื่อเอาตัวรอดจากภัยพิบัติต่างๆนะทุกคนอุ้ยดูบ้านเขาดิยังใหญ่อะโอ้โห แล้วตอนนี้เวลาเหลือจำกัดแล้ว เราต้องรีบสร้างหน่อยนะทุกคน มันมีทีมด้วยเหรอ เราจะไปสร้างทีมกับใครอะไม่เอาดีกว่าเราสร้างคนเดียวเนาะ อย่างนี้นี่แหละ ทืบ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  อะทืบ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 เร็ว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 ช่วงพักจะสิ้นสุดใน30กว่าวิโอ้ my god เร็วมาก เฮ้ยฉันยังสร้างอะไรไม่เสร็จเลยใจเย็นก่อน วัสดุอุปกรณ์เหรอ อันนี้คืออะไร อ๋อเหมือนแท่งอิฐหินนะทุกคนโอเค เหมือนไมน์คราฟนะทุกคน ดูบล็อกมันดีทุกคนชึบชึบโอเค น่าจะได้อยู่เลยนะ โอเคสร้างทางเข้าหน่อย ชึบฮึบโอเค ฮึบโอเคมันไม่โค้งให้นะทุกคน ชึบ อ่ะอย่างนี้นี่แหละ โอเคต่อไปแล้วก็สร้างอะไรดี ตกแต่งให้มันสวยงามมันน่าจะมีอะไรอีกทุกคน อันนี้หรือเปล่า เอาของอ้าวเดี๋ยวภัยพิบัติอะไรภูเขาไฟระเบิดเหรอทุกคน อุ้ย โอเคโอเคเราลบได้อยู่ โอเค จากนั้นก็สร้างให้มันสูงขึ้นนิดนึงนะทุกคนนะชึบอะชึบอะชึบ อะชึบ อะชึบสูงขึ้นอีกนิดชึบชึบโอเคประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะเอาหลังคาบ้านมาติดไว้หรือกระจกก่อนดีกระจกก่อนละกัน กระจกก่อนกระจกก่อนชึบ โอ้ยมันออกอย่างไงทุกคนโอเค เอากระจกออกก่อนแล้วกันชึบโอเค ตอนนี้แหละแล้วก็สร้างกระจกขึ้นมาอีกอันหนึ่งรู้สึกว่าผมจะเอาอันด้านล่างออกผิดนะ ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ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  โอ้ยดีนะเราสร้างกระจกกันไว้นะทุกคนโอเค มาสร้างตรงนี้ต่อภูเขาไฟมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกมั้งนะทุกคนโอ้โหเต็มแมปเลยเมื่อกี้ เฮ้ยมันมีรายชื่อเราที่รอดด้วยจากภัยพิบัติโอเคอีก120วิ เราควรสร้างที่พักแบบไหนดี ถ้าเกิดเหตุการณ์คลื่นสึนามิล่ะทุกคน เฮ้ยตรงนั้นมีเกาะไอเกาะแต่เราไปไม่ได้ดิโอเคเราต้องสร้างอยู่ตรงนี้แหละนะทุกคน เอาอะไรต่อดี เอานี้แล้วกันนะชืบ ชืบชืบโอ้ยชืบชืบโอเคโอเคมันจะสร้างเป็นแบบที่สูงๆไปนะทุกคนนะ ชืบโอเคชืบชืบชืบเอ้ยโอเคเอาผิดละผิดละโอเคเอาก่อน โอเคจากนั้นก็สร้างต่อนะทุกคน แปะเข้าไป แปะเข้าไป ฮึบฮึบ โอเคน่าจะได้อยู่เลยนะทุกคน โอเคอีก70กว่าวิโอเค ยังได้อยู่ไหม ยังได้อยู่ไหมเอ่ย โอเค สวยงามตามท้องเรื่องนะทุกคน จากนั้นก็จะเข้าสู่บล็อกกระจกอีกทีก็มาเติมต่อแต่งตรงนี้นะทุกคนเติมรอบๆบ้านนะ แล้วก็ชืบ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 โอเค ชืบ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 โอเค แค่นี้เราก็ได้บ้านที่แสนจะน่าอยู่ของเราแล้วนะทุกคน โอเคกันภัยพิบัติจากทางภูเขาไฟนะทุกคน มีเฟอร์นิเจอร์เหรอมีประตูไหม นี่ไงล่ะ ประตู เดี๋ยวมันเอาไม่ได้เหรอต้องเข้าร่วมกลุ่มเหรอโอ้โห ผมชอบเกมอีกด้วย งั้นเอาแค่โต๊ะเก้าอี้ไม้นี่ไปก่อนแล้วกันโอเค กับโต๊ะไม้ตรงนี้ชึบโอเค ตอนนี้มันต้องมีประตูสิเฮ้ยทุกคนมันมีหญ้าด้วย เอาหญ้ามาตกแต่งได้แล้วทำไมหญ้าลอยแบบนั้น ชึบโอเคชึบชึบชึบโอเคหญ้าลอยอีกแล้ว ต้องลบหญ้าอันที่ลอยกันนะทุกคน หญ้าอันที่ลอยแล้วอะไรอีกรู้สึกว่าจะมีแค่นี้แล้วหรือเปล่าถ้ามีแค่นี้แล้วก็ควรที่จะสร้าง อะไรที่มันสูงๆขึ้นอีกนะทุกคน เช่นแบบนี้ โอเค โอเคทันไหมเอ่ยโอ้ยอะไรอะไรอ่ะโอ้ยมังกร อุ้ยเราอยู่ตรงนี้ดีไหมเฮ้ยโอเคปึ๊บปึ๊บป้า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 บ แล้วก็ป้าบป้าบแล้วก็ ไม่ได้สิอย่างนั้นมันจะเกินนะทุกคน อย่างนั้นแล้วก็เอาอันนั้นมาอีกทีนี่ป้าบป้าบเข้าให้แล้วจากนั้นก็ ไม้นี่เลย เอามายันไว้นะทุกคนชืบชืบเพื่อความสวยงามเราไม่สนภัยพิบัติอะไรเรามาเล่นเกมสร้างบ้านอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้โหภัยพิบัติคือแบบเราเมินเฉยต่อภัยพิบัติต่างๆนะทุกคน ชืบ ชืบโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ชืบ เฮ้ยแล้วก็ ชืบชืบโอเคเรารอดนะ เป็น3คนที่รอดจากภัยพิบัตินะทุกคน ฮะ3คนนึงเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งสังเกต3คนโอเคต่อไปก็ มีอะไรไหมอ่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่น่ามีอีกแล้ว หรือเปล่า ชืบโอเค อย่างนี้ได้ไหมเอ่ยได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้โอ ชืบแล้วเอาบล็อกตรงนี้ออกก่อน มันต้องเอาพื้นหญ้าตรงนี้ออกนะทุกคน โอเคแบบนี้ประมาณนี้น่าจะดีอยู่ ได้อยู่แหละ ชืบ ชืบอันนี้กันไว้นะทุกคนกันตกนะชืบ ชืบชืบโอเค แค่นี้แล้วก็มีบ้านที่แสนจะน่าอยู่แล้ว โอเคทำไมมันสูงแบบนั้นล่ะ ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอเค ที่เหลือเราแค่ต้องตกแต่งตรงนี้อีกสักเล็กน้อยนะทุกคน โดยการเอานี้มา ปิดไว้ ดูเหมือนว่าจะปิดไว้ไม่ได้ด้วยแฮะ ทุกคน รู้สึกว่ามันจะปิดไว้ไม่ได้ด้วย ดังนั้นต้องเอานี้ออก ใช่ ก็เอาเฟอร์นิเจอร์นี้วางไว้ก่อน วางไม่ได้เหรอ โอเค วางไม่ได้นะทุกคน งั้นก็แค่นี้แหละ perfect กันละบ้านเรา ไม่ต้องมีอะไรกันด้านบนใช่ไหม ไม่น่าดีนะ งั้นก็เอากันไว้หน่อยแล้วกัน มันวางติดไหมอ่ะ โอ้ไม่ติดอ่ะ งั้นก็ลอยๆไปแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าอะไร <laughs> ยันไว้นะทุกคน ชึบ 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 โอเค ช่วงจะสิ้นสุดแล้ว ช่วงนั้นจะสิ้นสุดแล้ว โอ้ my god โอ้ my god ภัยพิบัติกำลังมา ภัยพิบัติครั้งนี้ เราเมินเฉยต่อภัยพิบัติตลอดนะทุกคน เราไม่เคยสนใจภัยพิบัติ ชึบ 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 อีก10วินะทุกคน มันคือภัยพิบัติอะไรเอ่ย ที่เราต้องสร้างชั้นสูงแบบนี้เพราะเพื่อมีคลื่นสึนามินะทุกคน อ่ะฮะ ชึบ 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 เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ มืดเหรอ ภัยพิบัติสิ้นสุดใน 50 กว่าวิ มันคือภัยพิบัติอะไร <gasps> ฝูงหมาป่าทุกคน โอ้โอ้มีระเบิดอะไรพวกนี้ด้วยเต็มเลย ไม่ดีแล้ว ถ้าไม่ดีแล้ว ถ้าไม่ดีแล้ว มันมีอะไรไหมอะ มีอะไรกันได้ไหม โอ้ my god แบบนี้มันต้องเป็นเฟอร์นิเจอร์ไฟหรือเปล่า โอ้หมาป่ามันมานี่แล้ว หมาป่า มันพยายามเข้ามา แต่มันเข้ามาหาผมไม่ได้ เพราะผมอยู่สูงกว่ามัน แกเข้ามาไม่ได้หรอกเจ้าหมาป่าน้อย <laughs> โอเค แค่นี้แล้วก็ส่องได้ตามปกตินะทุกคน โอเค มันมีหมาป่านี่ไง นี่ไง นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะทุกคน มันวิ่งวน มันพยายามจะเอาผม แต่ผมไม่ได้หรอก เพราะผมมีจิบบี้คอยป้องกันอยู่
เฮ้ยฉันป้องกันอะไรนายไม่ได้หรอกนะ
โอเค จิบบี้ป้องกันผมไม่ได้ โอเคหมาป่าไปเร็ว หุย ภัยพิบัติง่ายจัดเลย ตรงนี้ ไหนเดี๋ยวซิเราจะสร้างกำแพงได้ยังไงบ้าง สร้างกำแพงล้อมบ้านแล้วนะทุกคน ชืบ โอเค คนนั้นรู้เหมือนเขาว่า ดูเหมือนกับว่าเขาจะสร้างกำแพงล้อมบ้านเขาเหมือนกันนะทุกคน โอเค ชืบ อันนี้คืออะไร อุ้ย อุ้ย ไว้นะเนี่ย แต่เราต้องการเดินกลับหลังอะ ชืบ ป้าบ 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 ฮึบ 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 โอเค สร้างแผงบล็อกเดียวไปก่อนนะทุกคน รู้สึกว่าจะไม่ทันหรือเปล่า หรือทัน ชึบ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 โอเค ได้แหละ นี่สร้างไปชึบชึบชึบ บล็อกหายตรงนี้1 2 3 4 5เฮ้ยเดี๋ยวเรามีคนมาช่วยเราสร้างทุกคนเข้ามาเป็นทีมเราแล้ว ในที่สุดหรือเปล่า โอเคเข้าไปบ้านหลังอื่นแล้ว ชึบเราสร้างก่อนเราไม่มีเวลาไปดูบ้านหลังอื่นนะทุกคนเดี๋ยวเวลามันจะหมดแล้ว ชึบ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  เฮ้ยชึบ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 โอเค ประมาณตรงนี้เนาะชึบชึบ ชึบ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  ชึบโอเค สร้างเป็นทางเข้าหน่อย ทางเข้าแบบอลังการหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะสร้างกันไว้สักหนึ่งบล็อกแล้วกันนะทุกคน โอเคไม่มีทางเข้าแล้วตอนนี้ ไม่มีทางเข้าอลังการอะไรแล้ว ฮึบฮึบโอเคเอาคนลบอันบนออกแล้วกันนะทุกคน โอเคประมาณนี้ สร้างทางเข้าได้ประมาณนี้แหละ ชึบชึบ ชึบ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  โอเคโอเค ชึบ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  โอ้ไม่ได้เลย จะออกไปยังไงอ่ะก็ต้องสร้างบันไดทางนี้สิ ชึบชึบชึบ ชึบ เฮ้ยได้ป่ะเนี่ยตรงนี้แล้วทำไมตรงนี้มัน แหวกแนวงี้ล่ะ มันแหวกแนวงั้นล่ะ ดูสิทุกคนโอเคได้แล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ UFO ทุกคน มันพยายามจะเจาะบ้านคนอื่นอยู่แล้วผมต้องรู้สึกว่าต้องเข้าบ้านแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้ my god เราตาย เราไม่รอดจากภัยพิบัตินี้นะทุกคน โอ้ เฮ้ยแต่เราเกิดใหม่ได้อยู่นะ งั้นก็สร้างต่อเลยไม่สนภัยพิบัติ ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีเอเลี่ยนด้วยทุกคน มีเอเลี่ยนด้วย ชึบอ่ะอยู่ตรงนี้ไม่ขยับไปไหนหรอก โอ้เอเลี่ยนพยายามจะจับกลุ่มผมนะทุกคน มันพยายามจะจับกลุ่มผม แต่มันทำไม่ได้เพราะผมอยู่ในบ้านอันแสนวิเศษนี่ยังไงล่ะ ชึบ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 โอเค ตรงวันนี้แหละ ก็สร้างต่อเลย ชึบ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  ฮึบฮึบฮึบโอเค เอเลี่ยนตามไหมโอเคไปแล้วนะทุกคนเอเลี่ยนภัยพิบัติไปหมดแล้ว บ้านหลังนั้นเขาสร้างใหญ่มากอลังการด้วย เราควรไปเยี่ยมบ้านเขาไหมทุกคน ฮึบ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 โอเคสร้างก่อนนะทุกคน นี่ประมาณนี้ ฮึบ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 โอเค ฮึบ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  ฮึบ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  บ้านหลังนั้นเขาว่าผมว่าเขาน่าจะมีหลายคนนะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะลองไปอาศัยเขาหลบภัยพิบัติได้หรือเปล่านะ เพราะบ้านของผมรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยเขาให้แล้วไง ชึบชึบโอเค เอาอันหน้าออกแล้วกันนะทุกคน อันนี้ชึบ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 โอเค ประมาณนี้นะทุกคนเป็นช่องเล็กๆไว้ โอเคบ้านผมก็รู้สึกว่าปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งเลยนะอุ้ยไวมากเลยอะ โอเค จากนั้นก็ใช้เวลาการเดินทาง โอเค ใช้เวลาการเดินทาง ช่วยกันสร้างได้ไหม ช่วยไม่ได้นะทุกคนโอเค ไหนดูซิเขาสร้างอะไรมั่ง เขาสร้างอะไรเนี่ยโอ้ my god เขาพยายามจะสร้างเพดานปิดเหรอ บ้านเขาใหญ่มากเลยนะทุกคนดูดิ โอ้ เราลบบ้านเขาได้ไหมถ้ามีภัยพิบัติเกิดขึ้น โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่โตอลังการงานสร้างมากนะทุกคนอุ้ยเป็นห้องนอนตรงนี้ โอ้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 เราจะปีนไปไหนอะ ข้างล่างนี่มีอะไรเอ่ย อ๋อเป็นชั้นลงมานะทุกคนอ๋อ ก็ใหญ่นะแต่โล่งไปหน่อย ไม่มีอะไรแลทุกคนเฮ้ยภัยพิบัติอะไร ภัยพิบัติฝนตกอย่างนั้นเหรอ ถ้าเราออกไปเป็นไรไหม อ๋อฟ้าผ่าหรือเปล่าเพราะเราออกไปไม่เป็นไรนะทุกคนน่าจะภัยพิบัติฟ้าผ่าแหละน่าจะใช่นะภัยพิบัติแค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้แล้วนะทุกคนกลับบ้านเราดีกว่า เฮ้ย อึ๊บโอเคหลบภัยพิบัติหลบแบบดิจิตอล ฮึบอุ้ย ไม่น่าหลบแบบดิจิตอลเลยนะทุกคนเฮ้ยเข้าบ้านเราเร็วเข้าบ้านเรามาเร็วนายนายนายมานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้ย โอเคโอเคเราหลบได้อยู่ หลบได้อยู่ แน่จริงก็ผ่าฉันได้เลยสิ เดี๋ยวเราจะต้องสร้างอะไรอีก ไม่น่าจะมีอะไรให้สร้างแล้วนะทุกคน อ่ะสร้างบล็อกนี้ไว้กันไว้ เฮ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดี นี่บ้านฉันเองนะนายนะชึบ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  โอเคเพื่อมีตัวอะไรเข้ามามันจะได้แบบเดินติดนี่นะตืดผมอยู่ข้างในนี่มันเข้าไม่ได้นะทุกคนโอเค อันนี้เนี่ยผมภูมิใจนำเสนอบ้านที่แสนสงบของผมเองเราควรสร้างต้นไม้เพิ่ม1อัน ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ชึบ ชึบชึบโอเคโอเค ต้นไม้มันติดกันไปหรือเปล่าอะ ตรงนั้น ผมไม่รู้ สร้างไว้ก่อน แล้วค่อยคิดว่ากันอีกที โอเค ประมาณนี้นะทุกคน โอเค ประมาณนี้แหละ ชึบ ชึบรอบบ้านไป ต้นไม้อันแสนสวยงาม ฮึบ ฮึบฮึบมันจะได้ไม่ดูโล่งนะทุกคน ชึบโอเคโอเค มันสวนหลังบ้านนะทุกคนสวยงามมาก ชึบ สวยงามมากนะทุกคน ตรงนี้ ต่อไปก็ อะไรอีกดีพุ่มหญ้า ชึบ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 อ่ะ เอาให้เต็มบ้านเลยนะทุกคน ชึบชึบชึบมันจะได้ดูเหมือนบ้านหน่อยนะ ฮึบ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 โอเค นี่ มันเหมือนบ้านอยู่นะทุกคน บ้านของผมเองแหละ บ้านที่สุดแสนจะพิเศษนะ หลังนี้ ทุกคนเป็นไง ทุกคนดูดิ ไงละบ้านผม นี่ใหญ่โตมโหฬาร โอเค เราจะสร้างอะไรต่ออีกไหม หรือไม่สร้างแล้ว เพราะแค่นี้แหละ มาหลบภัยพิบัติต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะ แต่ผมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติเหล่านั้นแล้ว เพราะผมมีบ้านหลังนี้ โอเค รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรให้เราสร้างแล้วใช่ไหมทุกคน ใช่ น่าจะไม่มีแล้วนะ หรือเปล่า เฮ้ย มันมีอะไรไหม โอเค ไม่น่ามีนะทุกคน โอเค สร้างแค่นี้แหละ ชึบชึบอันนี้สร้างเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้นะทุกคน กันไว้ก่อน ปลอดภัย กันเพื่อว่ามันมีเหตุฉุกเฉินอะไรที่ต้องใช้แบบบังอะไรแบบนี้นะทุกคน โอเค ผมรู้แล้วมีเหตุฉุกเฉินอะไร มังกร มังกรมาอีกแล้ว มันคือมังกรตัวใหญ่มากเลยทุกคน ดูดิ ดูดิ มังกรตัวใหญ่มาก เฮ้ยทุกคนดูมังกรนั่นดิ เฮ้ยมันพ่นไฟใส่บ้านคนอื่นแล้ว บ้านพวกเขาจะเป็นไงกันนะ แต่เราออกไปดูไม่ได้ มันมานี่แล้ว มันมานี่แล้ว โอ้ my god มังกรตัวใหญ่มาก โอ้ dragon dragon ปีกลาวานะทุกคน โอ้ my god เฮ้ยเขาบินทะลุบ้านอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ my god โอ้ my god เขาไล่เก็บกวาดทุกคนอยู่ <gasps> เมื่อกี้โดนบ้านผมด้วย อุ้ยไม่นะ พวกเขากำลังโดน dragon กินอย่างเลือดเย็น โอ้ my god dragon เผาบ้านเท่านั้น โอเค dragon ไปแล้วนะทุกคน ผมว่าเกมนี้ก็สนุกดีนะ ถ้าตั้งใจมาสร้างบ้านกับเพื่อนนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวจบไปเพียงเท่านี้นะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้ว กดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย